เฮ้ย ท่ออะไรมาอยู่ในห้องกูวะเนี่ย จะมีใครรู้หรือเปล่านะว่าเนี่ยคือคนปลอมตัวมาไอ้บ้า
ไอ้เงี้ย กราบสวัสดีพี่พอดี
สวัสดีครับ
ozrealman ทุกคนค่ะห่างหายไปนานนะคะกับคลิปพรางตัว
เหรอ ไม่ค่อยรู้เลยว่าพรางตัวอะไร
มองไม่ค่อยเห็นเลย เอ้ย อ้าวอยู่นี่เหรอโอ้ย
ว่าใครมันพรางตัวอะไรยังไง
เราได้ออกช่อง 7 มาแล้วนะกับ EP นี้อ่ะ
ไทยรัฐ
อ๋อไทยรัฐทีวี
ต้องบอกก่อนว่าโด่งดังมากสำหรับการพรางตัวด้วยท่ออันนี้
พ่อหนุ่มคนนี้แกล้งคุณแม่ด้วยการปลอมตัวเป็นท่อแอร์ค่ะ
อะไร เขาไปลงจากขอบคุณช่อง TikTok
ใช่
AY34 ที่อะไร
ไม่เกี่ยวกับกูเลย วันหลังเอาต้นขั้วสิวะเอาของก๊อฟไปโชว์ได้ยังไงวะ
อ่ะโอเควันนี้นะคะเรากลับมาอีกครั้งนะคะแต่วันนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะไปพรางตัวที่บ้านของทีมงาน Ozrealman ทั้งหมดการที่เราพรางตัวเนี้ยแล้วเรามั่นใจว่าเขาจับไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นคนเดียวเขาอาจจะคิดว่าเอ๊ะเมียฉันเอามาหรือเปล่าเอ๊ะลูกฉันเอามาหรือเปล่าเอ๊ะพ่อฉันเอามาหรือเปล่า
ไม่ผิดปกติ
ไม่ผิดปกตินอกจากแค่นี้จะทำตัวผิดปกตินะคะโอเคป้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะหลอกคนได้กี่คนไป
โดดโดดโดด
พี่ชาติ อยู่บ้านปะเนี่ย หนูจะมาเอาก๋วยเตี๋ยว เรือรถ
นะมึงไม่โทรบอกอ่ะ
เยี่ยวหน่อยนะ เยี่ยวหน่อยนะ เขาไปก่อนก็ได้ จะเดินให้มันลำบากหน่อย อย่าให้พี่ชาติรู้นะ
12 seconds later.
ขายห่อเท่าไหร่พี่เรือรถนี่
ไม่รู้อ่ะเทียบขาย
35
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เหี้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ที่เกี่ยวไม่แน่ๆเลย ล่วงเลย
What? คุณเอาท่อมาทำอะไร
ท่อมันไงรางน้ำอ่ะ
ท่อนี้นะ
เออเอามาสวมรางน้ำ
ใช่เหรอวะ
เอามันท่อประเด็นไง
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ก็ท่อมาสวมเลย
เหมือนมึงเหวออะ
เมื่อไหร่ได้กินเลยก๋วยเตี๋ยว
ยืนรอเลยครับยืนรอเลยครับรอแป๊บนึงครับ นุ่มโอ้ยเหี้ย
ล้างมือนะ
เออ เหรอ
จะมีอะไร
โอ้ ทำไมมึงมีคนแบบนี้
อะไรอ่ะ
โค้กว่ะ
รู้ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินนะฮะอะไรกูวางไว้เนี่ยไม่ได้กินมัน เนี่ยพื้นยังเย็นพื้นยังเย็นอยู่เลย
ไม่ได้กิน
โค้กไหน
ไม่รู้ไม่ได้กิน
นี่บ้านเหมือนเนี่ย
ไม่ได้กินนะ เฮ้ย
โอ้ไอสัตว์แดกจนเลอ แหม แหมทำไมไม่ได้กิน
ผมเลยโทษ
อีตอแหล
เยอะไปหน่อยโทษที
ไป มึงไปนะ
หมดเลยแก๊สเยอะแก๊สเยอะ
เสร็จยังพี่
เสร็จแล้วให้มันอืดก่อนอย่าเพิ่ม
ชิมน้ำได้ไหม
ไปหาผักมาใส่หน่อยไหม ก๋วยเตี๋ยวไม่มีผักเลยใช่พวกผักของเยอะเลย ก๋วยเตี๋ยวอะไร
A few minutes later.
สุกดิ หั่นหมูแป๊บ
พอกินอ่ะพี่ให้มันเท่าๆกับไอ้นั่นอ่ะ
ไอโอ แล้วมึงแดกหมดเนี่ยแล้วมึงจะให้กูลวกหมูทำเหี้ยอะไร
ไม่แดก
มึงเห็นไหมเนี่ยไอสัตว์
ไม่ได้แดกไม่ได้กินเลยหนู
เดี๋ยว มึงชิม
หนูชิมแค่น้ำหนูยังไม่ได้กินเลย
คุณ สั่งข้าวบ้านป้า
เอาอะไร
ไม่ต้องแดกเก็บ
ไม่รุนเซ็ง
เก็บ
อุ้ย ผมเปล่า ผมเปล่าเลย
มึงรู้ไหมว่ามันบุ่มแล้วของพี่เจี๊ยบเนี่ย
ไม่รู้มันล่วงเองอ่ะ
นี่มันเหี้ยจริงไอ้สัตว์แม่งมีเรื่องบุกขนาดนี้ ไอ้สัตว์ กูอะนะ แม่งโคตร
ตายนะ
เหี้ย
ตายเลยนะพี่
โอ้
ถึงตายเชียวนะ
มึงรู้ใช่ไหมว่าน้ำร้อนบ้านกูอ่ะกูเสียบปลั๊กตลอดเวลา
เฮ้ยจะลาดไปเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
น้ำแล้ว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่ร้อนหรอ
นึกว่าร้อนจริง
โอ้ ยังค่ะกูก็หา
เดี๋ยว
ฮะ
หนูส่งถุงให้มันใส่ ในถุงไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเราหายไปไหนหมดแล้วทำไมเหลือแค่นั้นนะ
แดกหมดแล้ว หิว
หิวหรืออะไรอ่ะ
ปากมันเลยสัตว์ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของยูทูบเบอร์ดังท่านหนึ่งครับ
นิงกี้
ซึ่งนิงกี้สไตล์นั่นเองตอนนี้เขาไม่อยู่บ้านครับเราก็ทำตัวซ่อนขึ้นมา
บ้าน มายึดบ้านเขา
นี่อันนี้ก็คือพี่หน่องช่วงนี้เขาผอม
โอ้ผอมเยอะนี่เขาคงเป็นโรคแหละ
สวัสดีครับ
เข้ามาเลย คนซ่อน
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่เอาเดี๋ยวไอ้จัดเบาเบา เบาเหี้ย อย่าเดินแรงไอ้สัตว์เหี้ยเชื้อโรคตื่นไอ้สัตว์
สัตว์มีขยะด้วยอ่ะ
อย่าอ้วก
ไอ้เหี้ย เยี่ยวใส่ขวดไม่เหรอ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสีเหลืองอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรขี้เกียจเลย
ไม่ได้บูลลี่นะ แดกแล้วก็ไม่ทิ้งลูกชิ้นเนี่ยมาทั้งไม้ทั้งถุงเลย
โอ้โหยัดเคตามตีนเถอะ
เยวอย่าไปเหยียบกางเกงใน
ส่วนกางเกงในม้วนไปเลข8อยู่เลย
กูเตือนเลยนะมึงเห็นแล้วใช่ไหม
กูจะเอาเยี่ยวลาดกู
เฮ้ยมันน้ำแก้ควย ผมว่าน้ำแก้ควย
แก้ควยเหี้ยเหลืองอัดเนี่ย
น้ำแก้ควยจริง
ตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่อ่ะคงคิดแน่เลยว้ายพวกนี้แอบมาจัดห้องเขาเลยนะสิ โถ่เอ้ย ไม่ทำแบบนั้นแอบจัดปะ
แอบจัด
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
วันนี้รับมันไม่ไหว
จับอะไรดูสี่ดูห้านะ
เดี๋ยว
นอนห้องนี้จริงเหรอวะ
มึงจะบ้าเหรอรู้ยังไงล่ะมึงไปอยู่บนเตียงมันได้ยังไงมันจะ
โอ้ตีนไอ้ตีน ตีนต้องอยู่ข้างล่าง
แล้ว
แกรก
โอเคโอเคโอเคไป
กูว่ามันโค้ดไลน์มึงแน่
Later.
ลมไม่ดีอะไรไม่ดีฮะ
โง่ชิบหาย
อะไรวันนี้ เชี่ยมึงแล้ว เหลืองเนี่ยวะ
ไม่เนียน
โอ้โหไอ้สัตว์ เนียนเหลือเกินมาไงเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่เข้าขาโอ้โห
เฮ้ย
สัตว์มาครบเลย
ไปทำอะไรมาอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมไปบ่อขยะมาสายสองมาครับ
ทำไมทำห้องผมรกอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย
พี่ไปทำห้องเขารกขนาดนั้น
ห้องผมเรียบร้อยนะ
กูอ่ะ
เละอย่างนั้นนะเยี่ยใส่ขวดด้วยมึงอ่ะ
ทุเรศกูเหรอกูจะตายเพราะห้องมันเนี่ยแต่แม่งน่าแม่งเมื่อกี้กูน่าเอาใบพัดปัดคอแม่งไอ้เหี้ยมันตายไปแล้ว
พันคอแล้วเนี่ย
ไปทำอะไรมันบ้างอะเมื่อกี้
ชักปลั๊กมันจนมึงนอนอยู่เย็นสุดท้ายกูก็ทนไม่ไหวแล้วอารมณ์บาดตีนแม่งเลย
เดิมไม่มีลมก็แย่อยู่แล้ว
เสร็จมึงนอนได้ไง
ไปเราไปก่อน
อยู่ได้ไงวะพี่หน่อง มาครับตอนนี้เราแอบอยู่ในบ้านพี่สำราญแอบขอเขามาน้าอะไรอยู่นะเมื่อกี้ใครอ่ะ
ไม่รู้
พี่เขยแกอยู่
กูว่าไม่พีกว่ะไอ้เหี้ยเอาเกียร์ออก
เฮ้ยกูต้องไปออกในนี้
เออ
สุดท้ายมึงก็ต้องเซ็นเซอร์กูอยู่ดี
เดี๋ยวแล้วมึงจะ
อยู่ตรงไหนดีวะให้มันเนียนๆไอสัตว์ไม่มีที่ไหนเนียนเลย
ยิ้มยิ้มยิ้มอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยโค้งอยู่ตรงนี้
ไอสัตว์
แล้วพี่สำราญมาเปิดดูเอ๊ะ
เปิดตูจะไม่รู้ได้ไง
เนี่ยที่สุดอะ
เอางี้เหรอ
เออ
จะไม่รู้ได้ไงวะ
เปิดดูดิ
อะไรวะ
เป็นหนอนเป็นหนอนอย่างนี้เหรอ
ส้นตีนเลย
ห้องแกแคบแกต้องสงสัยเนี่ยขึ้นมาเฮ้ยเมียกูเอาอะไรมาวะ
ใช่คือมันไม่เนียนเลยดูดิ
ไม่เพราะว่าเราไม่รู้จะขโมยอะไรแก
เออโอเคอ่ะงั้นอยู่เงี้ยเมื่อยปะเนี่ย
เมื่อย
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนโอเค
ลุกขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยว
ไปก่อน
ผมไม่ลง
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนโอเคเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ให้
6 months later.
วะ โอ้ เนียนจังเลย โอ้ เนียนจริงเลย
ตะลุงโรคจิต
เป็นที่อะไรวะทำไมมัน ของเสื่อมไปวะเฮีย กระดุกกระดิกเลยวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยไอ้เฮียมีตีนไอ้เฮียมีตีนด้วย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้มีนิ้วด้วยไอ้เหี้ยอะไรวะ ใคร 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 อ้าวไอ้เหี้ยหลบอีกไอ้สัตว์หลบอีกใครวะไอ้เหี้ยยัง ไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โห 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 เหี้ย สัตว์ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยเต็ม สัตว์ ไอ้เหี้ยเต็มตากูเลยไอ้เหี้ย โอ้โหกูตายเหี้ยหมดละมั้งไอ้เหี้ยใครก็
ใจเย็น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 
ทำไมเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไมเหรอไม่มีอะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรก็ปกติ
ที่ไหนอ่ะ
ปกติดี
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดนแล้ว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  เฮ้ยขาด
ไอ้พวกนรกแตกไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยว พวกมึงแอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอามาตั้งนานแล้ว
ตั้งนานแล้วไม่รู้อ่ะไม่ต้องพูด
โอ้โห รู้ยังทำไมของเสื่อม รู้ยังทำไมของเสื่อม
เสื่อมยัง
ไอ้สัตว์
แค่นี้กูก็จะอ้วกอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยออกมาเป็นทุ่มเลยไอ้เหี้ยอะไรกัน
ไม่ซ่อนก็ได้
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 เอาออกไปหน้าบ้านเลยเหรอเฮ้ย มาเลยแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายโอ้ยคุยไอ้เหี้ยมันไม่มีใครเลย
ไปแก้ผ้าอยู่ระเบียงเขา
สงสารกันหน่อยได้ไหม ใจ
ข้ามองของเสื้อหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ไอ้ข้างล่างนี่ FC ทางนั้น ไอ้สัส เด็กกูว่าเขาต้องตามมึง พอ
อะไร
พอไอ้เหี้ยพอ
ดีนะแกไม่พาสาวมาทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยิงข้างนอกแกบ่นอะไรแกอะไร
แกบ่นอะไรอะไรช่วงนี้ของเสื่อม
โอ้ นี่จริงเลย
ถ้าเปิดมาเป็นผู้หญิงโค้งอยู่เมื่อกี้แก้ผ้า
ถ้าเปิดมาใส่ผ้าอะไร
ถามจริงๆจริงๆเรื่องจริงเอาไหมยังไง
ไอ้เหี้ยมันออกสื่อ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่มีกล้อง
รอทำแปะ
เหี้ยจริง
เป็นคนอย่างนี้นี่เอง
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปพรางตัวอะไรก็คอมเมนต์หรือ inbox เยลมาหรือโอมาก็ได้ เพราะว่าบางทีไปคอมเมนต์ข้างหน้าแล้วไอ้พวกเหี้ยนี่มันรู้
เต็งพุงอ่ะอันนี้แอร์เปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไหม